แหล่งเตาบึงวัดป่า ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่สี่ ตำบลท่านั่ง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร โดยเป็นกลุ่มเตาที่พบใหม่ ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบึงวัดป่า ซึ่งเป็นบึงที่เกิดจากการเปลี่ยนเส้นทางการไหลของแม่น้ำยม กลายเป็นบึงที่มีลักษณะคดเคี้ยวไปมาในปัจจุบัน โดยตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำยม เป็นระยะทางประมาณ หกร้อย เมตรเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ได้รับแจ้งจากจังหวัดพิจิตร ว่ามีการขุดพบเครื่องปั้นดินเผาโบราณ ขณะขุดลอกแหล่งน้ำบริเวณบึงวัดป่า ในเบื้องต้นพบร่องรอยลักษณะคล้ายเตาเผาโบราณสามจุด พร้อมโบราณวัตถุ เช่น แจกัน ถ้วย โถ จาน เป็นต้น ต่อมากลุ่มโบราณคดี สำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย จึงได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ พบว่าสภาพแวดล้อมของพื้นที่เป็นบึง เรียกว่าบึงวัดป่า หรือบึงชะล้น มีรอยขุดตักของรถแบ็คโฮ บริเวณขอบบึงได้พบร่องรอยเตาเผาภาชนะดินเผา ที่ถูกขุดไปบางส่วน และมีบางส่วนยังอยู่ในผนังชั้นดินพบเศษภาชนะดินเผาประเภทเนื้อแกร่ง ทั้งแบบไม่เคลือบ และเคลือบสีน้ำตาล ประเภท ไห แจกัน กระปุก เป็นต้น แหล่งเตาแห่งนี้ นับว่าเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญอีกแห่งหนึ่งในภาคเหนือตอนล่าง และในพื้นที่จังหวัดพิจิตร เพราะแหล่งเตาเผาภาชนะดินเผาประเภทเนื้อแกร่งในประเทศไทยนั้น มีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นการดำเนินการทางโบราณคดีที่ผ่านมาในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ทำให้ได้ข้อมูลในเบื้องต้นว่า ในบริเวณพื้นที่บึงวัดป่า เป็นแหล่งที่ตั้งของกลุ่มเตาเผาโบราณ จำนวนมากกว่า ห้า เตา โดยเป็นแหล่งเตาในสมัยสุโขทัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ซึ่งผลิตภาชนะประเภทไหเนื้อแกร่งเป็นส่วนใหญ่ มีทั้งประเภทเคลือบสีน้ำตาล และประเภทไม่เคลือบผิว สภาพทั่วไปของเตาที่พบมีลักษณะเป็นเตาระบายความร้อนแบบแนวนอน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Cross-draft Quinn.
เตามีหลังคาโค้งรีคล้ายประทุนเรือ ก่อด้วยดิน ผนังเตามีคราบซิลิก้าละลายติดอยู่ วางตัวตามแนวแกนทิศเหนือใต้ สภาพไม่สมบูรณ์ทั้งหมด โดยจากการขุดค้นตัวอย่างเตาจำนวนหนึ่งเตา พบว่าเตามีขนาดกว้าง สองจุดเก้า เมตร ยาว เก้าจุดสี่ศูนย์ เมตร มีช่องใส่ไฟอยู่ทางด้านทิศเหนือ อยู่ในระดับต่ำกว่าพื้นที่ส่วนอื่นของเตา ปล่องไฟอยู่ทางด้านทิศใต้ เตามีสภาพไม่สมบูรณ์ เนื่องจากถูกรถแบ็คโฮขุดตัดบริเวณช่องวางภาชนะ ระหว่างการขุดลอกบึงวัดป่า และไม่พบภาชนะถูกบรรจุอยู่ในเตาแล้ว ด้วยความสำคัญของแหล่งเตาบึงวัดป่า สำนักศิลปากรที่หกสุโขทัย จึงจัดทำโครงการศึกษาแหล่งเตาบึงวัดป่า ระยะที่สอง ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำการศึกษาแหล่งเตาในเขตภาคเหนือตอนล่าง ให้ได้ข้อมูลในทุกด้านมากยิ่งขึ้น และเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ต่อไป โดยดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดี แหล่งเตาบึงวัดป่า จำนวนหนึ่งเตา ในที่ดินของนางสาวนพเก้า สุวรรณ ราษฎรเจ้าของที่ดินในพื้นที่พบแหล่งเตา โฉนดที่ดินเลขที่ หกสองห้าห้า หมู่สี่ ตำบลท่านั่ง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ซึ่งมีความยินดีให้กรมศิลปากร โดยสำนักศิลปากรที่หกสุโขทัย ดำเนินการศึกษาทางโบราณคดี ดังนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติให้กับราษฎรเจ้าของที่ดิน เตาแห่งใหม่นี้จึงถูกตั้งชื่อว่า เตานพเก้า การดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดีที่เตานพเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งเตาบึงวัดป่า พบว่าเตามีลักษณะเป็นเตาระบายความร้อนแบบแนวนอน หรือเตาประทุน แผนผังรูปทรงรี วางตัวลาดเอียงประมาณ สิบถึงสามสิบ องศา เตาตั้งอยู่ในแนวแกนทิศตะวันออกเฉียงเหนือถึงตะวันตกเฉียงใต้ มีขนาดความยาว หกจุดห้า เมตร ส่วนกว้างที่สุดประมาณ สองจุดห้า เมตร โครงสร้างเตาเป็นดินเหนียว เตามีสภาพสมบูรณ์ โดยถือเป็นเตาดินที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย กำหนดอายุสมัยเบื้องต้นอยู่ในสมัยสุโขทัย ภายในเตาแบ่งพื้นที่เป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง ห้องใส่ไฟ ซึ่งอยู่ลึกจากระดับผิวดินปัจจุบัน สองร้อย เซนติเมตร ภายในมีช่องใส่ไฟสำหรับเติมเชื้อเพลิง และเป็นทางเข้าเพื่อลำเลียงภาชนะ สอง ห้องบรรจุภาชนะ อยู่บริเวณตอนกลางของเตา มีคันกั้นไฟหรือผนังกั้นไฟ เป็นส่วนแบ่งแยกห้องบรรจุภาชนะกับห้องใส่ไฟ สาม ปล่องไฟ เป็นส่วนท้ายสุดของเตาทางด้านทิศตะวันตก ลักษณะเป็นรูปวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ไม่พบร่องรอยภาชนะบรรจุในเตา แต่พบร่องรอยการให้ความร้อนกับเตาอย่างต่อเนื่อง โดยปรากฏเป็นชั้นดินเผาไฟและเศษถ่านที่หนาแน่น อยู่ภายในเตา และบริเวณรอบๆช่องใส่ไฟ พบเศษภาชนะดินเผาประเภทเนื้อดิน เนื้อแกร่ง และเครื่องถ้วยจีน ปะปนอยู่ในชั้นดินจำนวนไม่มากนัก จากหลักฐานทางโบราณคดีที่พบ ทั้งร่องรอยเตาและโบราณวัตถุที่พบร่วม ทำให้กำหนดอายุสมัยได้ว่า อยู่ในสมัยสุโขทัย และร่วมสมัยเดียวกันกับกลุ่มเตาที่พบในการดำเนินงานทางโบราณคดีระยะที่หนึ่ง ดังนั้นจึงสรุปข้อมูลเบื้องต้นว่า แหล่งเตาบึงวัดป่า เป็นกลุ่มเตาเผาโบราณที่มีรูปแบบเตาเป็นเตาแบบประทุน ก่อเตาด้วยดินเหนียวที่ขึ้นรูปเตาตามโครงสร้างไม้ไผ่ และนับเป็นเตาดินที่มีขนาดใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในขณะนี้ เริ่มต้นการผลิตเครื่องปั้นดินเผาร่วมสมัยกับเตาสังคโลกเมืองสุโขทัย เตาสังคโลกเมืองศรีสัชนาลัย และแหล่งเตาบ้านบางปูนจังหวัดสุพรรณบุรี กำหนดอายุสมัยราวปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ปัจจุบันสำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ได้จัดทำหลังคาคลุมเตานพเก้าเป็นการชั่วคราว เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน นักศึกษา และผู้สนใจ โดยเฉพาะจังหวัดพิจิตร ทั้งส่วนราชการและประชาชนในท้องถิ่น ต่างให้ความสนใจ และมีความประสงค์ให้กรมศิลปากร ศึกษาทางวิชาการโบราณคดีให้เต็มรูปแบบ เพื่อเป็นโครงการอนุรักษ์และพัฒนา โดยการจัดแสดงแหล่งเตาแห่งนี้ ให้เป็นองค์ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ และโบราณคดี ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ตลอดจนข้อมูลด้านแหล่งเตาภาชนะดินเผาสมัยโบราณของประเทศไทย ทั้งนี้ กรมศิลปากรมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นและชุมชน ในการพัฒนาแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ ให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ และอาจพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของชุมชนต่อไป
ครับผมก็อยากจะฝากบอก กรมศิลปากร ที่หกสุโขทัยนะครับ และหน่วยการที่เกี่ยวข้องเอ่อตอนนี้หลังคาได้ทำแล้วแต่ตอนนี้ ฝนก็ยังสาดอยู่ครับก็อยากให้มีการสาด เพื่อ ไม่ให้ฝนสาดเข้าไป ทำลายเตาให้เกิดความเสียหาย
อยากจะต้องขอให้มีหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยปรับปรุงแล้วก็พัฒนามาปรับภูมิทัศน์ให้ แล้วก็ให้ความรู้เขา เขาจะรู้สึกรักแล้วก็หวงแหนในพื้นที่ของตัวเอง
ช่วยดูแลเตาอะค่ะ แล้วก็ช่วยจัดภูมิทัศน์ เพื่อจะเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็จุดท่องเที่ยวให้กับ ในชุมชน หรือว่าโรงเรียนที่อื่นที่เขาที่เขาอยากให้ของโบราณโบราณดูของโบราณโบราณนะคะ ของเก่าๆ เพื่อเป็นจุดหนึ่งที่เป็น วัฒนธรรม ไปต่อๆไปค่ะ